สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ อ่าวันนี้ผมมา test ปรีให้ลูกค้านิดนึงนะครับ พอดีลูกค้าซื้อไปหน้ากากทองตัวนี้ซึ่งเป็นตัวท็อปนะครับ ก็ประมาณสักสองเกือบสามปีได้แล้วนะครับ ก็ลูกค้าแจ้งมาว่ามันมีเสียงหวีดตามรอบเครื่องนะ ผมไม่แน่ใจว่าเกิดจากปรีหรือเปล่านะครับ เลยเพื่อความสบายใจของลูกค้านะครับ ก็เลยรบกวนให้ลูกค้าส่งกลับมานะครับ เดี๋ยวผม test ให้นะครับ ลูกค้าแจ้งว่าลูกค้าใช้เป็นรถวีโก้นะครับวีโก้แชมป์เหมือนกันเลย ผมก็ใช้วีโก้แชมป์นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ ผมถอดปรีซึ่งเป็นตัวรองท็อปที่ผมใส่อยู่ในรถนะครับออกนะ แล้วก็ใส่ปรีตัวนี้ของลูกค้าก็ไปดูนะครับว่ามันจะมีเสียงหวีดตามรอบเครื่องเหมือนที่ลูกค้าแจ้งมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมขอหยุดวิดีโอนี้ไว้นิดนึงนะครับ เพื่อที่จะติดตั้งปรีเข้าไปนะครับ เพราะว่าไม่ไม่มีตากล้องช่วยนะครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ อ่ะโอเค ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ วิดีโอสั่นๆหน่อยนะ พอดีผมถ่ายคนเดียวนะครับ ทีนี้มาสตาร์ทเครื่อง อ่ะ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องนะครับ เปิด power นะครับ ถ้ามีเสียงหวีดมันจะมาเลยนะครับ ไม่ต้องเปิดเพลงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเร่ง volume ขึ้นมา เที่ยงเลยนะครับ ปกติก็เล่นกันไม่ถึงขนาดนี้หรอกนะครับ volume อยู่ยังไง กล้องไม่โฟกัส อ่ะอ่ะโอเค เอาเร่งมาเที่ยงแล้วนะครับ เบสเร่งขึ้นมาเที่ยงเลยนะครับ อ่ะทีนี้ผมเหยียบคันเร่งนะครับ ดูที่ทวิตเตอร์นะ ไม่มีนิดไม่มีแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ เสียงหวีดนะ อ่ะทีนี้ ที่ดอกเสียงกลางนะครับ อ่ะไม่มีเลย นะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองเปิดเพลงดู ผมปิดวอลลุ่มกลับไปแล้วนะครับ เดี๋ยว
ใครที่มีความรู้สึกผิดหวังกับความรักบ่อยๆ เดี๋ยวฟังเพลงจากพวกเราไทยรถแห่แล้วกันค่ะ
เสียงก็ยังดังปกติอยู่นะครับ แล้วก็เสียงหวีดเนี่ยไม่เจอนะ เนี่ยนะครับ ไม่เจอนะ เสียงหวีดนะครับ ไม่ได้เป็นที่ปรีนะ ถ้าอย่างนั้นนะครับ อาจจะเป็นที่ระบบของลูกค้านะครับ ลองดูสายสัญญาณพวกแจ็คพวกอะไรนะครับ เพราะว่าในรถผมเนี่ย ผมก็ใช้แจ็คสำเร็จรูปนะ ไม่ใช่ว่าเป็นแจ็คทำเองนะครับ ก็แจ็คสำเร็จรูปของ พี เค นะครับ เป็นสายแบบถักนะ ของผมนะครับ แต่ว่าสายที่ออกมาจากเครื่องเล่นเนี่ย ก็เป็นสายธรรมดา แจ็คสายซิลิโคนเส้นหนึ่งเจ็ดสิบแปดสิบบาทเนี่ยนะครับ อ่า นะครับ ของผมก็จะเข้าหัวแบบนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ไม่ไม่น่าจะเกิดจากปีนะ เพราะว่าผม test ไม่มีอาการนะครับ ไม่เจอนะ นะครับ
ทำให้รู้สึกได้ ว่าคบฉันไป ด้วยคำว่า
อันนี้ผมเปิดเพลงนะ
ทน
แล้วก็ลองหยุดเพลงดู อ่านะครับ อ่าผมเร่งเครื่องไปสองสามพันแล้วนะครับ ยังไม่มีเสียงหวีดอะไรขึ้นมาเลยนะครับ ก็ไม่น่าจะใช่จากปีแล้วนะครับ เดี๋ยวคงต้องส่งกลับไปลูกค้านะครับ ลูกค้าสบายใจได้เลยนะว่า เอาไปใช้สองสามปีแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ อาจจะเป็นที่ระบบของลูกค้าเองนะครับ พวกสายสัญญาณ พวกอ่า power power หรือว่าระบบสายนะครับ อาจจะมีการขึ้นขี้เกลือเกิดขึ้นนะครับ อาจจะทำให้กราวมันลูป แล้วก็อาจจะมีเสียงรบกวนขึ้นมาได้นะครับผม ตรงนี้ก็ฝากลูกค้าเช็คด้วยนะครับ เดี๋ยวผมส่งกลับไปให้ครับผม ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ